สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนูเห็ดหูหนูผัดไข่ เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อย แต่รสชาติอร่อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ เห็ดหูหนูจำนวน 20 ดอก ไข่เป็ดจำนวน 2 ฟองค่ะ กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ พริกแดงจินดาจำนวน 6 เม็ด แครอทหั่นจำนวน 1 หัว ต้นหอมหั่นจำนวน 3 ต้น ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่นประมาณ 1 ช้อนชา น้ำมันสำหรับผัด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาเทน้ำมันเตรียมกระทะสำหรับผัดกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดให้กระเทียมเราส่งกลิ่นหอมเหลือง จากนั้นให้ใส่ไข่เป็ดลงไป อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ไข่เป็ดเซ็ตตัวก่อน เมื่อไข่เป็ดเซ็ตตัวดีแล้วนำมาคนกลับด้านนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่แครอทลงไป ผัดแครอทกับไข่ของเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตามด้วยเห็ดหูหนู ผัดคลุกเคล้าให้ความร้อนกระจายทั่วถึง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ผัดคลุกเคล้าโดยใช้ไฟระดับกลางนะคะ จากนั้นตามด้วยพริกไทยป่น พริกจินดาหั่นเฉียง และสุดท้ายต้นหอมหั่นนะคะ ผัดต่อไปอีกเล็กน้อย จนกระทั่งต้นหอมเราสลด เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว ตักออกมาเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ เมนูผัดเห็ดหูหนูใส่ไข่ เป็นเมนูที่ง่าย อร่อยด้วย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารกับคนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ